ทำตามคอมเมนต์นะครับ มันจะมีคอมเมนต์คอมเมนต์นึงนะที่แบบว่าอ่าให้เขาเรียกว่าอะไรนะให้ไปพิมพ์ เอฟ ซี ให้คนแปลกหน้านะครับมันก็คือคนในฟรีสไตล์แหละเนาะดูว่าเขาจะอ่าแสดงปฏิกิริยายังไงนะครับ ว่าอ่าเขาดังหรืออะไรยังไง <laughs> หรือเขาจะรู้จักเรานะอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเคเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ โอเคผมเปลี่ยนชื่อนะครับนอกจากชื่อไอ้ <laughs> แบล็คลีโอน่าเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะเอาไอ้ชื่อแบล็คลีโอน่าอันนี้ไปใส่ใน ไอ ดี ไก่เนาะก็เพราะว่าอ่าผมไม่รู้นะเพราะว่าผมจะเปลี่ยนเป็นชื่อนี้นานหรือเปล่านะครับแล้วก็ผมจะเปลี่ยนเป็นชื่อ Black นี่นะครับ B ลีโอน่า R R นะครับแล้วก็จะเป็นชื่อนี้เลยนะครับเนาะก็ใครใครเจอก็สามารถอันนี้ก็คือผมนะครับแล้วผมเปลี่ยนจากชื่อ Black Leona เป็นอันนี้เฉยนะครับแต่ว่าอ่าจะมีโอกาสกลับมาใช้ไหมก็น่าจะมีโอกาสกลับมาใช้นะเพราะว่าผมจะเอาชื่อนี้ไปใส่ใน ไอ ดี ไก่นะครับไปเปลี่ยนเลย โอเคนี่เป็นไงเปลี่ยนแล้วนะครับโอเคโอเคแล้วมาตอนแรกกันเลยนะครับผมนอนเดี๋ยวเราจะไปพิมพ์ เอฟ ซี ใส่ใครดี <laughs> เฮ้ยเลือกเลยว่าเราจะพิมพ์ใส่ใครดีเอาคนไหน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 เลือกมาเลยจัดสรรเอาอ่าแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ช่างช่างมาเถอะ <laughs> เฮ้ยนี่นี่นี่โอ้พี่เขาดังมากเดี๋ยวดึงนะ เอฟ ซี เอฟ ซี ใครก็ไม่รู้ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี เอฟ ซี แต่ก็เขินมาได้เอาเขินเอาเอา เอฟ ซี ครับ ไอ้คนคนพวกนี้ก็แบบสงสัยไข่ว่า ไข่นะ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับ ลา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  เฮ้ยเอาเอาไงเอาไง เอฟ ซี เอ้ยเด็กคนคนมุงเต็มเลย เออก็คงงงอ่ะเอ้ย เอฟ ซี แล้ววะ ก็คงเขินอะตอนเนี้ยก็บอกก็ก็คงเขินอะ เอฟ ซี ครับ อ้ามีคนมาพิมพ์ด้วย พี่ไปลงคลิปเหรอเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วคงจะงงนะเดี๋ยวแบบเฮ้ยอะไรนี่อะไรกันครับเนี่ย ไอ้คือนี่ครับว่าเขาจะพิมพ์อะไรต่อนะ อะไรกันครับเนี่ยเขาพูดแบบพี่เหมือนที่ผมพูดเมื่อกี้เลย เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับ เขิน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  เขินเอาเอาผมติดตามเลย เอาไงดีเราจะเอายังไงดีเราจะให้เขาหน้าแตกวะ เอฟ ซี ครับดูดิเดี๋ยวเขาเขาจะพิมพ์อะไร ซี เอฟ ดูดิมีแต่คนเชื่อ ไอ้คนที่แบบไม่รู้อีโนยเนี่ยอะไรก็พิมพ์ เฮ้ยเราเราเห็นเสาสายไฟฟ้าข้างหลังมันนะเราวิ่งไปเลยโอเคหนึ่งสองสามไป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 หนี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  หนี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 อะไรกันครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ยเอาวิ่งตามเอาวิ่งตาม เออเอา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 เขาไปแล้วเขาน่ะเอาเขาไปแล้วเขาน่ะ ไอ้ดูดูดูคิวดูคิวมาทำไงดูดูมันทำทุกคลิปไม่ได้ได้คิวโอเคเดี๋ยวเราไปตาต่อไปเลยกันดีกว่าครับไป โอเคแล้วมาตาต่อไปแล้วนะครับดูว่าอ่าเราจะไปพิมพ์ เอฟ ซี ใส่ใครนะครับอ่าอยากได้เป็นผู้หญิงว่ะอืมอยากเอาเป็นผู้หญิงอ่ะมีไหมผู้หญิง คนไหนคนไหนคนนั้นเหรอคนไหนคนไหนเนี่ยรอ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 ว่าให้มันแบบอันนี้ก่อนไอเขาเรียกว่าอะไรร้อยแบบมันอ่าน้อยๆกันนะคนแบบน้อยๆอะไรเงี้ยโอเคปะ <laughs> ดูดิคาตานะเต็มเลย <laughs> คาตานะไฟเต็มเลยอะครับ <laughs> เอาคนไหนดีคิว อ๋อเราจะเอาคนไหนดีไอ้เฮ้คนไหนดีนะคนนั้นเหรอคนนี้เหรอเฮ้ยมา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 คนนี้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 เอาเลยเลยเลย เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับ <laughs> เอฟ ซี ครับจุกูจุกู เอฟ ซี ครับ <laughs> ใครก็ไม่รู้ <laughs> ใครก็ไม่รู้ใครก็โมโหนะครับใครก็โมโหเราก็พิมพ์ เอฟ ซี ไปก่อนนะดูนะครับว่ามันจะมีใครมาตามน้ำเราหรือเปล่า เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับอ้าวทำไมเขาเงียบอ่ะก็ไม่คุยกับเราเลย <laughs> ลองคิดด้วยนะพี่ <laughs> เอาแล้วอ้าวอ้าวอ้าวปิงอ้าว อ้าวจะมาปั่นคนแต่โดนเน็ตปั่นคืนเฮ้ย ปิงเก้าเก้าเก้าแล้วไม่รู้เลยว่าเขาพิมพ์อะไรอยู่ <laughs> แก้วแก้วเฮ้ยเขาให้แต่ดอกไม้ว่ะ เอฟ ซี ครับพี่ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี นะ <laughs> แคโรลีนยังไม่บอกเลยว่า เอฟ ซี มีคนตามน้ำด้วย <laughs> เอาก็เอาเอาเอาไงต่อนะไงต่อดีนะไงต่อให้คิวใจเย็นคิวใจเย็นเออ เฮ้ยก็ให้ให้ดอกไม้ว่ะให้ดอกไม้ว่ะแอดหนูหน่อยสิ <laughs> โดนลุมก็โดนลุมล้อมโดนลุมล้อมโดนลุมล้อมชอบพี่พี่มากแต่ไม่รู้ว่าเป็นใคร ใครก็โมโหด้วยครับ ลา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 อืมเขาไม่คุยกับเราเลยว่ะหมั่นไส้เดี๋ยวใครเคยหมั่นไส้เลย เฮ้ยทำไมเขาไม่พูดกับเราเลยอ่ะเขาไม่พิมพ์อ่ะดูดิทุกคนเขาไม่พิมพ์เออนี่เดี๋ยวชื่อดูชื่อ เอฟ ซี เออเขาชื่อว่า G G Z โมอย่างบุ <laughs> ไอ้กี้ไม่ใช่ตะเกียไอ้มีคนตามน้ำด้วยว่ะเคลลีน่า <laughs> เฮ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอด <laughs> สุดยอด <laughs> ลาลาลาโอ้โหอะไรวะเนี่ยเฮ้ยทำอะไรกันเฮ้ยโอเคแล้วเดี๋ยวไปตาต่อไปกันเลยเดี๋ยวนะครับอ่ะ โอเคเนาะแล้วก็มาตาต่อไปแล้วนะครับเนาะดูซิว่าอ่าเราจะแบบว่าไอเดี๋ยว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 ต้องไปคนที่มันแต่งตัวแบบมันคุ้นๆนะคนคนนี้เฮ้ยเหมือนเหมือนเหมือนคนแรกที่เราไปปั่นปะคนคนกลางอ่ะเหมือนไหมเหมือนไหมไอ้ว่าเหมือนกันปะ <laughs> เออเหมือนนะดูดิคนคนกลางเลยคนกลางเลยเขาเขาไปไหนแล้ววะเขาไปไหนแล้วเขาอยู่ไหนเอ้า นี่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 คนนี้คนนี้คนนี้คุ้นคุ้นน่ะเหมือนเหมือนคนเมื่อกี้อ่ะเหมือนคนแรกที่เราปั่นอ่ะแต่ไม่รู้ใช่ป่ะนะไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ โอเคเดี๋ยวเราจะไปปั่นกันต่อเลยก่อนนะว่าเราจะปั่นใครนี่หู หูจิ้งจอกกันนะอืมจะปั่นหูจิ้งจอกกันนะ เฮ้ยเฮ้ยมานี่มานี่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 ไอออมไอคิว <laughs> อะไรวะนะ <laughs> มันไปพิมพ์อะไรกันตรงนั้นนะเฮ้ยนี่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 เอาคนนี้คนนี้หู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 เขาเรียกว่าหูแล้วหูจิ้งจอก เอฟ ซี ครับ <laughs> เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี กับพี่ เอฟ ซี ครับใครก็หูนะครับ เอฟ ซี ไปก่อน <laughs> เฮ้ยแต่แต่กรอบข้างหลังก็เท่มากเลยนะ โอ้โหเฮ้ยเท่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  เอฟ ซี ครับเฮ้ยเดี๋ยวดิว่ามันจะมีใครแบบว่าตามน้ำเลยหรือเปล่านะครับเนาะ เอฟ ซี เอฟ ซี เลยว่ะเอาเรื่องเอาเรื่อง เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับไพ่ก็บูครับไม่รู้จักครับ เอฟ ซี มีคนไปพิมพ์ว่า เอฟ ซี ด้วยว่ะเอออยากอยู่ในคลิป ไอ้แก้วแก้วแก้ว เอาเร็ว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  ไม่ลงคลิปเหรอพี่ใครผมก็ยังไม่รู้เลยครับพี่ลงคลิปหน่อยครับผมอยากดูครับคลิปพี่สนุกมากเลยแต่ผมไม่เคยดูคลิปพี่เลยครับ <laughs> พี่พี่ครับ เอฟ ซี ครับ <laughs> เฮ้ยทำไมเขาแบบว่า เอฟ ซี เฮ้ยคนนี้เขาตามน้ำหรือเราหรือเขา เอฟ ซี เราวะ <laughs> เขาตามน้ำใช่ไหมบอกผมดีว่าเขาว่าเขาตามน้ำเรา <laughs> คลิปพี่สนุกมากครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับ <laughs> ก็ก็งงอ่ะผมว่าก็อยากก็ก็งงเอา เอฟ ซี ใน TikTok นะ ก็คือใครยังไม่รู้เลย <laughs> ใช่อ่ะแล้วก็ยังบอกว่าใช่เลยใช่แต่ก็ยังไม่รู้ <laughs> ก็มีบีมห้าห้าด้วยก็ขำ <laughs> อ้าวก็ไม่ได้แล้วว่าโอ้พี่ครับผม เอฟ ซี พี่ครับ พี่จะหนีผมไปไหนครับ <laughs> ยังปั่นเลยพี่โอ้ผมก็ติดตามพี่มานานแล้วนะเออว่าแต่พี่คือใครอะครับ <laughs> ว่าแต่พี่คือใคร <laughs> ยังปั่นละลาละลาละลาละ สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับ จุกกู้ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี พี่ครับ ถึงผมจะไม่รู้จักพี่ก็นั่นแหละ <laughs> โอเคนะครับผมเนาะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมเนาะถ้าแบบว่าอ่าใครอยากให้ทำอะไรนะก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับว่าจะให้ผมทำอะไรเนาะนี่ก็อย่างเช่นน้องนี่ครับไม่รู้นะว่าผมจะหาคอมเมนต์เจอหรือเปล่านะครับแต่ว่ามันมีคนบอกว่าอ่าให้พิมพ์ เอฟ ซี ปั่นคนในฟรีสไตล์นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะพยายามอ่าแคปรูปมาให้ดูแล้วกันนะนี่ทำตามคอมเมนต์เนอร์ทุกคนโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมเนาะก็นั่นแหละถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะไม่ชอบก็ยังไม่ต้องกดก็ได้ dislike ไม่ต้องกด <laughs> หยอกหยอกหยอกโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับผมรักทุกคนนะครับจุ๊บจุ๊บ เฮ้ โอเคนะครับน้องก็มาคั่นรายการ <laughs> ไม่ใช่จะคั่นเองก็จบแล้วก็คือว่าอ่าตอนนี้ผมมี Discord เป็นของตัวเองแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะคอมเมนต์ใต้ข้างล่างนะว่าอ่าเป็น Discord อ่ามันจะเข้ามาอะไรยังไงนะครับน้องอ่าเดี๋ยวผมจะให้ไอเขาเรียกว่าลิงก์ของดิสของผมนะครับเนาะอ่าไปใส่ในในในช่องแหละ <laughs> ในช่องอะไรก็กินเลยว่าโอเคถ้าใครอยากเข้าก็แบบว่าอ่าเข้ามาได้เลยนะครับเนาะก็ Discord ก็ Discord นี้เนาะเดี๋ยวผมจะมาสิงอยู่ใน Discord นี่แหละ <laughs> โอเคโอเคโอเค และอย่างหนึ่งนะครับผมมีเฟซส่วนตัวแล้วครับตอนนี้ก็คนติดตามก็นี่นะครับเก้าร้อยเก้าสิบสามคนนะตอนตอนที่อัดอยู่ครับปัจจุบันตอนที่อัดอยู่นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เฟซของผมนะครับไว้ใน description description <laughs> ก็แปะไว้อยู่แล้วก็ใต้คอมเมนต์ผมน่าจะคอมเมนต์นะแบบว่าเอาเป็นอ่าคำคมแล้วก็เอาเป็น <laughs> ลิงก์ดิสแล้วก็ลิงก์เฟซอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนถ้าเคยเห็นแบบมันน่าจะผ่านๆมาแล้วแหละโอเคก็ฝากมากดติดตามเฟซนี้ด้วยนะครับ